สำหรับใครที่มีคนคุยอยู่ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็ยังไม่คืบหน้าสักทีมาดูกันดีกว่าว่า เขาจะเอายังไงนะทุกคน ใครอยากดูไพ่ส่วนตัวกับเราก็ทักไปที่ X ได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามบ้านแดงเราด้วยนะ พอดีว่าเราจะอัพคลิปที่มันแบบเจาะลึกมีรายละเอียดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่องแดงนะ สามารถไป subscribe ได้นะคะ โอเค เท่าที่เราเห็นเนี่ยจริงๆคนคนนี้เองอะถ้าพูดตรงๆนะ คือเขาก็มีคนคุยหลายคนหรือว่าสนใจอยู่หลายคนนะคะ คือเขาอาจจะไม่ได้พุ่งเป้ามาที่คุณคนเดียว แต่ข้อดีเลยก็คือเขาเนี่ยให้คุณเป็นอันดับหนึ่ง ถามว่าทำไมมันถึงเป็นไพ่แบบนี้ มันเป็นไพ่ที่ตัวเขาไม่ไม่มั่นใจอะเออ คือเขาอาจจะมีคนอื่นหลังจากที่คุยกับคุณ เพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่าคุณคิดยังไงกับเขาก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ในการพูดคุยหรือว่าสนใจคนอื่นๆอยู่แล้ว แต่ในทางกลับกันน่ะ สนใจคุณมากที่สุด แล้วก็ไม่มั่นใจว่าคุณน่ะคิดยังไงกับเขา เออ มันมันต้องไปดูอีกทีในรายละเอียดเนาะ แต่ที่แน่ๆคือเขาอะไม่มั่นใจจริงๆว่าคุณน่ะมองเขาอะเป็นคนคุยหรือเปล่า สนใจเขาไหม มองเขาเป็นคนที่แบบคุณพิจารณาหรือเปล่าอะ เข้าใจเปล่า เออ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนนี้เขาเป็นผู้อวดเก่ง หมายถึงว่าเขาเป็นคนแบบ เป็นคนขี้กลัวลึกๆ เขาก็เลยเหมือนพยายามอวดเก่งอะ เหมือนเขาพยายามแบบ เฮ้ย ไม่เป็นอะไรหรอก ชิลๆ friendly friendly สนุกๆ แบบยังไงก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบกลัวความผิดหวัง เออ เราก็เลยรู้สึกว่า ณ วันเนี้ยการที่เขายังไม่ได้ชัดเจนหรือไม่ได้ให้สถานะอะไรกับคุณชัดๆอะค่ะ เพราะเขาอาจจะยังแบบไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณน่ะรู้สึกกับเขาด้วย แล้วก็ตัวเขาเองก็อาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่น เช่น เขาก็อาจจะยังไม่ได้มั่นใจอะไรในตัวเขามาก เพราะมีแฟนหรือยังหรืออะไรเงี้ยด้วยหรือเปล่าแล้วแต่คนไปนะคะ แต่ที่แน่ๆคือเขาอะน่าจะสนใจคุณ ไม่ได้เป็นอารมณ์ว่าแบบเราสนใจเขาคนเดียวเนาะทุกคน อ่ะ มาดูกันว่าไพ่แนะนำอะไรบ้าง คือจริงๆเขาชอบคุณมากเลยนะ แบบเขาชอบภายนอกของคุณ เขาชอบการพูดคุยกับคุณนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าลึกๆในใจคุณคิดอะไรอะ เห็นเปล่า มันยังคงวนขึ้นมาในสิ่งเดิมๆอยู่เลยที่ว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าคุณคิดยังไงนะ สมมุติถ้าใครที่สารภาพความรู้สึกอะไรไปให้เขาฟังแล้วอะ เขาก็อาจจะไม่ได้เชื่อก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่บอกเออยังไม่ได้พูดอะไรในใจตัวเองออกไปจริงๆ ก็แสดงว่าชัดเลยว่าเขาน่าจะคิดลบ เขาน่าจะคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเขา หรือว่าคิดอะไรกับเขาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยไม่ได้มั่นใจกับอะไรเลยนะคะ ถามว่าแล้วเขาจะเอายังไงกันแน่ เราว่าเขาคงรอดูท่าทีคุณต่อไปนะทุกคน